ให้เราเข้าไปอธิษฐานและขอพระเจ้าทำลายป้อมปราการนี้ เพราะว่าถึงแม้เราดำเนินชีวิตอยู่ในร่างกายมนุษย์แต่เราก็ไม่ได้สู้รบตามแบบมนุษย์ทั่วไปเพราะว่าอาวุธของเราที่ใช้สู้รบไม่ใช่แบบมนุษย์แต่เป็นฤทธานุภาพจากพระเจ้าที่ทำลายป้อมปราการได้คือทำลายเหตุผลปลอมทั้งหลายและความเย่อหยิ่งทุกรูปแบบที่ตั้งตัวขึ้นขัดขวางความรู้ของพระเจ้าและจะยึดกุมความคิดทุกประการให้มาเชื่อฟังพระคริสต์ เราอาจจะบอกว่าเราย้ายโบสถ์ได้เพราะเรายังเป็นคริสเตียนเหมือนเดิม สะดุดคนนิดนึงเราออก ขออธิบายนิดนึงเผื่อใครไม่รู้คริสเตียนพเนจรคือคริสเตียนที่มาโบสถ์เป็นอีเวนต์มาแล้วก็ย้ายย้ายย้ายไปเรื่อยๆอันนี้แบบที่หนึ่งไม่ได้หยั่งรากจริงๆแล้วอาจารย์เอก็บอกแล้วว่าถ้าเราไม่หยั่งรากมันก็เกิดผลไม่ได้ กับอีกแบบหนึ่ง สะดุด สะดุดคนแล้วออก ไปที่อื่นก็สะดุดอีกคนมาเยี่ยมเยียนเราไม่ว่านะคริสตจักรของเราไปคริสตจักรฟื้นฟูตอนเช้าถ้าพี่น้องปักหลักอยู่ที่ที่หนึ่งตอนบ่ายมาที่เราเพื่อฟื้นฟูได้แต่ถามว่า มันมีพี่น้องแบบหนึ่งที่เป็นที่มาของคำเทศวันนั้นที่อาจารย์เอไม่ได้พูดแต่ในเมื่อคลิปมันไวรัลแล้วขอพูดมีพี่น้องคนหนึ่งบอกว่าตอนเช้าอยู่โบสถ์ตัวเองตอนบ่ายไปทุกโบสถ์ แล้วก็วนมาถึงคิวของเราก็ไม่ให้เราขับผีแต่ไม่รู้ไปรับอะไรมาบ้าง ตอนเช้าไปของตัวเองตอนบ่ายมาของเราอันนี้ยังไม่ได้เรียกว่าพเนจรเรียกว่ามารับการฟื้นฟู อีกประเภทหนึ่งคือ สะดุดเราและย้ายคริสตจักร แต่ถ้ายังไม่เปลี่ยนที่ตัวเอง ไปที่อื่นก็ยังสะดุด แต่ก็มีคอมเมนต์มามากมายว่าถ้าหนูสะดุดให้หนูทำไงหนูก็ต้องอธิษฐานถามพระเจ้าว่ามันเป็นที่เราหรือเป็นที่สบและต้องถามพระเจ้าว่าพระเจ้าให้เราอยู่ที่ไหน บางทีสบที่หนูอยู่ท่านอาจจะไม่ได้ดีแต่ถ้าพระเจ้าให้เราอยู่เราก็อยู่เพื่ออธิษฐานและเปลี่ยนแปลงท่านแต่ถ้าพระเจ้านำให้เราอยู่ที่ไหนเราอยู่ที่นั่นก่อน ที่ไหนที่ทำให้เราเติบโตให้เราอยู่ที่นั่นที่ไหนที่ทำให้เราเตือนตรงๆได้ให้เราอยู่ที่นั่นที่ไหนที่เต็มล้นไปด้วยพระสิริของพระเจ้าให้เราอยู่ที่นั่นที่ไหนที่รับใช้ประกาศข่าวประเสริฐเกิดผลให้เราอยู่ที่นั่น ไม่ใช่ไปเรื่อยๆกินบุฟเฟ่ไปเรื่อยๆ พอเวียนมาครบบทเราปุ๊บขับผีขับผีเสร็จกินบุฟเฟ่เวียนต่อ เราเป็นภารกิจฟื้นฟูและขับผีพี่น้องได้แต่มันมันเคลียร์ได้ไม่สุดเพราะพี่น้องไปรับของใหม่มาอยู่เรื่อย ไม่รู้แหลมไปไหม เพราะว่าของอาจารย์เอโดนไวรัลไปสี่แสนวิว เอาเป็นว่าเราไม่ได้ว่าพี่น้องในห้องนี้หรือพี่น้องที่มาเยี่ยมเยียนหรือพี่น้องบางคนที่ใช้ชื่อ Facebook ว่าคริสเตียนพเนจรแต่ตอนนั้นเรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราไม่เตือนคนที่เขากำลังมาตอนนั้นอะว่าตอนเช้าเขาไปที่อื่นแล้วทุกบ่ายเขาไปที่อื่น มันคือพเนจรอะเข้าใจไหมคำว่าพเนจรแปลว่าเร่ร่อนไงไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ถ้ามันไม่แก้ที่ตัวเรา อย่าเพิ่งโทษโบสถ์อย่าเพิ่งโทษสบอย่าเป็นคริสเตียนพเนจรอยู่ไปก่อนเคลียร์ปัญหาก่อนก่อนที่เขาจะออกจากเราเราเคลียร์กับเขาแล้ว แต่เขาไม่รับฟังคำตักเตือนเขาก็ยังมองว่ามองแบบนี้ หนูอ่านพระคัมภีร์มา และหนูได้ยินเสียงพระเจ้าชัด ว่าพี่น้องคนนี้ไม่อยากให้หนูอยู่โบสถ์ถ้าเขาอยู่หนูจะไม่อยู่ เสียงพระเจ้ามาเป็นพระคัมภีร์มาเป็นเลมาก็จริงแต่พี่น้องต้องดูว่าพระเจ้าไม่ได้ให้เราแตกแยกพระเจ้าให้เราคืนดี บางทีเสียงที่เราได้ยินทุกเสียงมันไม่ใช่เสียงพระเจ้ามารรู้พระคัมภีร์ไหม รู้เวลามารมาทดลองพระเยซูมันก็ทดลองด้วยพระคำ เพราะฉะนั้นพี่น้องต้องรู้ว่าพระคัมภีร์นี้ เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นมันตรงกับพระลักษณะพระเจ้าไหมพระเจ้าไม่ได้ให้เราแตกแยก พระเจ้าให้เราคืนดีไม่ใช่ออกไปแล้วไม่คืนดี ก็เลยเป็นที่มาของเรื่องของคริสเตียนพเนจรซึ่งไม่ได้ว่าใครแต่ว่าอยากเตือน แล้วก็รู้สึกว่าคริสเตียนหลายคนเป็นแบบนี้คือหัวใจกระจอก สะอ้อนสะแอนสะดุดแล้วออก สะดุดแล้วออกแล้วก็ย้ายโบสถ์สังเกตคนที่เป็นแบบนี้จะไปเรื่อยๆ ก็มีคอมเมนต์ถามว่าเราแก้ยังไงแก้ที่ตัวเราก่อนถามพระเจ้าว่าพระเจ้าให้เราอยู่นี่อยู่ที่นั้นไหมอยู่ที่ที่เราเรานมัสการอยู่ไหม ถ้าพระเจ้าให้อยู่อยู่แต่ถ้าพระเจ้าไม่ให้อยู่ก็ออกแล้วถามพระเจ้าว่าพระเจ้าให้อยู่ที่ไหน โอเคไหมคะ อ่าเพราะฉะนั้นอย่าให้มารซาตานมาล่อลวงท่านด้วยเหตุผลจอมปลอมต่างๆ